หลวงพี่ ก๊งเหล้าเมาหนัก โอ้ได้กินกับเมาเนาะเรานี่ก็ได้ แล้วมาอาละวาดอยู่ที่วัดครับ มาอาละวาดอยู่ที่วัดเป็นจังไดล่ะบาดนี้ หลวงพ่อเมากับซ่าคือกันเด้อพี่น้อง ไปกินจังไดล่ะหือ กำนันตำบลบ้านตาด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีรับแจ้งจากแม่ชี และชาวบ้านว่ามีพระ เมาเหล้าขาวอย่างหนัก เมาแล้วก็ไม่รู้จักหลับจากนอนครับอาละวาดครับพี่น้อง อาละวาดโวยวาย ส่งเสียงดังครับพี่น้อง ไปด่าเจ้าอาวาสครับ ไปด่าแม่ชีครับ ไผเดินผ่านมาด่ามัดครับพี่น้อง โอ้โห ทีนี้ก็เลยมีคนแจ้งก็เลยไปตรวจสอบเป็นวัดแห่งหนึ่ง เป็นพระลูกวัดครับ เดิน เซซ้ายเซขวาเซขวาเซซ้ายหลวงพี่ก๊งเหล้าเมาแอ อาละวาดลั่นวัดครับ แล้วจมอย่างใดก็ได้ละครับ คือเป็นอย่างนี้ ที่ไปนี่เป็นพระลูกวัด เดินเซอยู่หน้ากุฏิ ทีนี้มีทั้งกำนันมีทั้งผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยไปสอบถาม โดย พระก็ถามกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า ซุ่มเจ้ามาเฮ็ดหยังกันหลายแท้ <laughs> แทนที่กำนันจะถามหลวงพ่อ ว่าไปฉันมาแต่ไหนเหล่านั้น กำนันผู้ใหญ่บ้านพากันยังมาหลายแท้ เดี๋ยวอาตมาจะเอาเรื่องพวกนี้ให้หมดเลย มาก่อกวนหลวงพ่อในยามวิกาลไม่รู้จักอยู่บ้านอยู่ช่อง จะเข้ามาวัดก่อกวน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผู้อยู่ในศีลผู้อยู่ในธรรม <laughs> เราว่าเราอยู่ในศีลเราอยู่ในธรรม มาก่อกวนในยามวิกาลทำไม อาตมา ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร อาตมาอยู่ในวัด อาตมาอยู่ในวัดก็อยู่ดีๆแล้วหมาตัวไหนมันมางัดเอาทรัพย์สินของอาตมาไปตั้ง 1,700 บาท ผู้ใดมางัดนี่ เงินอุตส่าห์เก็บเอาไว้นี่ ใครมางัดไป 1,700 บาท จริงๆอาตมาไม่อยากโวยวายอาตมาไม่อยากพูดอาตมาก็อยู่ดีๆของอาตมานี่แหละ <laughs> แล้วมาลัก เงินอาตมาทำไมหมาตัวไหนจะรับผิดชอบ กำนันจะรับผิดชอบไหมล่ะผู้ใหญ่บ้านจะรับผิดชอบไหมล่ะ สมัยนาสิจักเป็นอีกบ่ผู้ใหญ่บ้านนี่ บ่เรียกก็ได้ดินี่ ให้คนมาขโมยเงินตั้ง 1,700 ทีนี้กำนันบอกว่าที่มาวันนี้ เพราะชาวบ้านร้องเรียนว่ามีพระเมาเหล้า จมอยู่ทั้งคืนโวยวายอยู่ทั้งคืนชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ได้หลับเขาไม่ได้นอน แล้วหลวงพ่อจะจมอะไรกันนักกันหนาจะโวยวายอะไรกันอะไรกันนักกันหนา ตกลงเนี่ยหลวงพ่อไปดื่มเหล้าขาวมาใช่ไหม ยังมาพูดแท้ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ไม่ส่งเสียงดังขนาดนี้ อันนี้มันพูดแล้วจะจับไปเป่าแอลกอฮอล์ หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องจับไปเป่าหรอกกูเมาขนาดนี้แอลกอฮอล์มันก็ต้องสูงอยู่แล้ว <laughs> ว่าเราก็ตรงดีเนาะ สิไปเป่าหาสิแตกยังล่ะ กูก็ยอมรับว่ากูดื่มจริงๆนี่แหละ เรื่องของเรื่องมีคนซื้อเหล้าขาวมาถวาย เขาอยากได้บุญ ก็เห็นว่าอาตมาชอบดื่ม ญาติโยมก็เห็นใจอยากได้บุญเขาก็เลยซื้อเหล้าขาวมาอาตมาก็เลยดื่มถ้าไม่ดื่มมันก็บาปตัวเนาะ สิไปขัดศรัทธาของญาติโยมได้จังใด เขาอะไรมาให้ฉันเราก็ต้องฉันสิ จะปึกหลายเกิดเป็นพระนั่น ถ้าไม่ฉันเนี่ยมันก็จะเป็นบาปไปขัดศรัทธาญาติโยม พอฉันเข้าใจไหม ในเมื่ออาตมาฉันแล้วอาตมาจะโวยวายก็เป็นเรื่องของอาตมา อาตมาจะร้องเพลงก็เป็นเรื่องของอาตมา แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านเดือดร้อนอะไรมาทำไม มาเฮ็ดหยัง กำนันว่าสิมาจับสึก <laughs> มีสิทธิ์อะไรจะมาสึก มาสึกได้ยังไง บ่สึกโยงสิละ เอาไปเอามาโอ้ขึ้นครับกำนันก็ขึ้นผู้ใหญ่บ้านก็ขึ้นเจ้าบ้านก็ขึ้นว้าย ยากหลายบ่ต้องไปหาหลวงพ่อได้มาสึกรถจับถอดรถผ้าเหลืองนี่มันอะไรกันนักกันหนากำนันกระสูนเนาะ เดี๋ยวเสียไทยถือขันหาเอาไว้ ท่านพระแบบนี้มันต้องสึกยากหรอกเต่งขันหา เต่งขันหาเป็นพิธีเดี๋ยวกำนันจับสึกเอง <laughs> เอากล่าวคำลาสิกขานั่น มันสึกยากนี่ก็ดอกกระเดียแท้พระบดีปันนี่มันก็ขาดจากความเป็นพระเราตัวนั่น ศูนย์ได้กำนันศูนย์ได้บัดนี้ <laughs> ในที่สุดก็ยอมรับทุกอย่างครับ ยอมรับทุกอย่างว่าเมาก็เพราะดีละมีคนเอาเหล้ามาถวายแล้วญาติโยมคนไหนเอาเหล้ามาถวายก็ไม่รู้แล้วครับ เอาเป็นว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านจับสึกแล้วนะครับ สาเหตุที่เมาก็โกงเหล้า และแกก็ยอมรับพอสั่งแล้วแกก็บอกว่าอุ้ยมีปัญหาหลายเรื่อง โดยเฉพาะหลังๆมานี่ มีแต่คนมาหลอกเอาเงิน มีคนโน้นคนนี้มาหลอกเอาเงิน ถ้าเงินเอาไว้ในกุฏิก็มีคนมาขโมย เดี๋ยวก็ทางบ้านก็โทรมาเดือดร้อนเรื่องเงิน เดี๋ยวก็คนนี้ญาติพี่น้องก็โทรว่าคนนี้ป่วยคนนี้ไข้ คนนี้จนคนนี้เครียด อาตมาก็เครียดเติมเลยทีเนี้ยก็ว่าจะปลงอยู่มันปลงไม่ได้เครียดจนกินเหล้าเครียดจนกินเหล้า ก็เลยตัดสินใจนี่แหละ สั่งให้ญาติโยมเอาเหล้ามาให้ก็ไปสั่งเขาเนาะ <laughs> ญาติโยมเนี่ยก็พูดเนาะ เอาเหล้าไปให้หลวงพ่อที่วัด นี่พอพูดไปพูดมาถ้าบางวันไม่มีคนเอามาส่ง ก็ขับรถ3 ล้อเครื่อง ออกไปซื้อเองอ้าวเราบ้านเด็กขายเหล้าให้พระเนาะบัดนี้